แล้วทุกคนใน Wall Street ก็บอกเลยว่าขายหุ้นทิ้งได้เลย อิ่มแล้วไม่มีเติบโตนี้แล้วนะครับแล้วก็สู้คู่แข่งไม่ได้ด้วย แต่อีลอน มัสก์เขาตั้งใจว่าเขาจะทำเขามีเงินลองได้แค่ 3 ครั้ง คือถ้า 3 ครั้งนี้ไม่ work คือต้องม้วนเสื่อปิดบริษัทเลยนะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่โง่ที่สุดเลยตั้งแต่ผมเคยได้ยินมา ไม่มีทางทำเงินเลย คุณไม่มีทางสำเร็จเลย ขอคั่นนิดเดียวครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะดูเราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ หรือว่าบังเอิญผ่านมาเจอเรา อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้เนื้อหาที่มันพิเศษกว่านี้ Exclusive กว่านี้ คุณสามารถร่วมเป็น Membership Program กับเราได้ ซึ่งสิทธิพิเศษนั้นมีมากมายครับรวมไปถึงการไลฟ์สดๆ กันทุกเดือนด้วย สามารถกดจอยข้างล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลและนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับต้องบอกว่า EP นี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะร่ำรวยมั่งคั่งนะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะว่า EP นี้เราจะว่ากันในเรื่อง 5 สิ่งที่คนรวยเขาทำกัน เป็นไงครับ ลงทุนไหมครับ ทุ่มทุนสุดๆ เพราะฉะนั้นดูให้จบนะครับรับประกันว่าดีมาก เราไปเริ่มที่ข้อ 1 ครับ ข้อ 1 มี energy ครับ สังเกตได้เลยครับว่าคนรวยทุกคนเขาเป็นคนภาษาอังกฤษเรียกว่า energetic คือเป็นคนมีพลังจำไว้เลยนะครับว่าที่ไหนมี energy ที่นั่นมีเงิน ยิ่ง energy เยอะยิ่งเงินเยอะครับ เช่นบอลก็ได้ครับ คุณเห็นไหมครับว่าเนี่ยคนดูเต็มสนามเลยนั่นน่ะ energy หรือว่าโรงพยาบาลก็ได้ครับ ถ้าคุณเคยไปโรงพยาบาลคุณเห็นว่าคนเยอะมากเลยครับ นั่นนะครับคือ energy ครับ ไปตลาดก็ได้ครับ ถ้าไม่นับช่วงแบบโรคระบาดนะ ตลาดปกติคนแน่นเลยจริงไหมนี่รวมไปถึงตลาดไม่ว่าตลาดหลักทรัพย์นะครับ ตลาดซื้อขาย exchange พวกคริปโตเคอเรนซีทั้งหลายมี transaction ก็คือมีการโอนเงินเข้าออกแลกเปลี่ยนตลอดเวลา เห็นไหมเต็มไปด้วย energy ถ้าวันนี้คุณนะอันดับแรกเลยอยากเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ไม่ว่าจะแค่ไหนก็ตามรวยมากรวยน้อยนะต้องเป็นคนมี energy คุณเคยเห็นไหมล่ะกลับกัน คนที่ตัวเล็กตัวน้อยแล้วร่ำรวยแทบไม่มีนะครับ คุณลองไปสังเกตดูได้ จะตั้งแต่แบบสตีฟ จ็อบส์ บิล เกตส์ อีลอน มัสก์ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กจนถึงแบบเจ้าสัวเมืองไทย สังเกตได้ไหมว่าเขาเป็นคนมี energy energy เกี่ยวข้องกับภาวะผู้นำด้วยนะครับถ้าวันนี้คุณทำงานคนเดียว เช่นสมมติคุณทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ ไม่ได้สุงสิงกับใครวันๆก็เขียนโปรแกรมเขียนโค้ดสมมตินะครับถ้าวันนี้จะเป็นหัวหน้าแผนกดูแลเนี่ยหลายสิบคนเลย จากเดิมคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ ตอนนี้คุณกลายเป็นผู้บริหารแล้วนะครับ ไม่มีใครตามคุณถ้าคุณไม่มีพลังจริงไหมสังเกตไหมครับว่าคนร่ำรวยก็คือลูกน้องเต็มไปหมดเลย หลายร้อยหลายพันบางคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนด้วยซ้ำไปนะครับเหนี่ยวนำนั่นเองครับสามารถเหนี่ยวนำคนได้นะทีนี้คำว่ามี energy ของผมคือไม่ใช่ว่าพูดเสียงดังเป็นคนก้าวร้าวไม่ใช่นะครับแค่เป็นคนมีพลังเฉยๆครับเพราะฉะนั้นฝึกได้ครับ อันนี้ฝึกได้ ลองคิดตามผมนะครับ สมมติว่ามีคนสองคนมีพลังกับไม่ค่อยมีพลังนะ ถามว่าเวลาเช่นเจอปัญหา ใครจะแก้ได้ดีกว่ากัน ใครจะอึดกว่ากัน แน่นอนคนมีพลังจริงไหมครับ เพราะว่าต้นเหตุของทุกอย่างคือพลังครับ จากการเรียนรู้ จากการทำงาน จากการขาย จากการต่อรอง จากอะไรก็แล้วแต่คือมันใช้พลังทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นสังเกตได้เลยว่าคนรวยนะ เป็นคนที่มีพลังเยอะและพลังเหลือเฟือครับ เหลือเฟือถึงขั้นเคยเห็นตามงานแต่งไหมเวลาเขามีการเทแชมเปญใช่ไหมลงบนแก้วแล้วก็มันค่อยร่วงลงมาเรื่อยๆเนี่ยครับเขามีพลังขั้นนั้นเลยคือคนอยู่ใกล้ก็สัมผัสได้ว่าอยู่กับคนนี้คือแบบมีพลังนะครับทีนี้การเพิ่มพลังเนี่ยมีทั้งจากภายในและภายนอก เอาภายนอกก่อนภายนอกนี่ง่ายเลยนะครับ ก็คือจากเดิมที่บางคนอาจจะห่อตัวนะครับแบบหลังค่อมกับอกผายไหล่ผึ่งนึกภาพนะ สังเกตไหมครับว่าพอคุณ แค่ยืดตัวขึ้น คุณก็มีพลังแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะครับ เพราะว่ามันเปิดช่วงกระบังลมขึ้น จริงๆมันมีวิจัยที่ Harvard ด้วยนะครับ มันมี TED Talk อันหนึ่งเขาพูดเรื่อง power pose ท่าต่างๆเนี่ยเช่น การชูมือ การทำท่าเหมือนซูเปอร์แมนพวกนี้คือช่วยเพิ่มพลังให้คุณแล้ว ลองทำดูสิครับ เหมือนคนวิ่งเข้าเส้นชัยชนะ เย้ อย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเพิ่มจากข้างในก็คืออันนึงเลยเขาเรียกว่าก็คือ self talk นะครับ ก็คือพูดกับตัวเอง คนที่พลังน้อยคือเขาพูดกับตัวเองในมุมไม่ดีนั่นเองคือฉันมันไม่เก่ง ฉันมันไม่ดี ฉันมันต้นทุนด้อยอะไรคือเปลี่ยนใหม่คือ ฉันเป็นคนมีพลัง ฉันเต็มไปด้วยพลัง ฉันเป็นคนไม่ย่อท้อ ฉันเป็นคนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะให้คุณเป็นนะครับ คุณก็ค่อยพูดอย่างเงี้ยตัวเองทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ภาษาอังกฤษเรียกว่าเขาเรียกว่า self affirmation มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนคุณ มันไม่ได้ว่าพูดวันนี้แล้วเปลี่ยนพรุ่งนี้เลยนะ มันต้องทำเนี่ยทุกวันทุกวันเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แล้วคุณจะสังเกตได้เลยว่าคุณค่อยๆเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้น ลองทำดูนะ ทั้งภายนอกเปลี่ยนภาษากายของคุณนะครับ แล้วก็ภายในครับ แล้วถ้า energy คุณเพิ่มรายได้คุณเพิ่มครับ ข้อ 2 เป็นคนไม่รู้ตลอดเวลาครับ มันมีประโยคนึงของสตีฟ จ็อบส์ที่พูดเอาไว้นะ ตอนนั้นเขาไปพูดเหมือนกับปัจฉิมนิเทศให้กับสแตนฟอร์ดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ จริงๆดีมากนะ ลองไปดูได้หาดูคลิปได้ แปลเป็นไทยก็มีนะครับ แต่ประโยคทองของเขาเลยคือ stay hungry stay foolish จงหิวโหยตลอด และจงทำตัวให้โง่เขลาตลอด คือไม่รู้ตลอด เห็นไหมครับว่าคือคนสำเร็จทุกคน คนร่ำรวยทุกคนคือจะมีนิสัยแบบนี้ยกตัวอย่างเห็นภาพมากขึ้นนะครับ สัก2คนแล้วกัน คนแรกคืออีลอน มัสก์ครับหนึ่งในผู้ชายที่รวยที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับทำธุรกิจมากมายใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Tesla SpaceX ก็คือส่งเนี่ยจรวดจะไปดาวอังคารแล้วด้วยซ้ำนะครับ และอื่นๆอีกมากมาย ทุกธุรกิจที่เขาทำไม่ได้เรียนด้านนี้มานะครับคุณไปลองดูสัมภาษณ์เขาได้คือเขาสนใจอะไร เขาก็ไปอ่านครับ อย่างเช่นเขาทำ SpaceX เนี่ยจรวดเนี่ยคืออ่านหนังสือเพิ่มไปศึกษาคนที่รู้มากขึ้นนะครับ ไปคลุกคลีกับคนที่เก่งกว่าเขา คือเป็นธุรกิจที่ใหญ่มาก รายได้มหาศาล ความมั่งคั่งเขามหาศาลมาก อีกตัวอย่างคือบิล เกตส์ครับ หลังจากทำ Microsoft สำเร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาก็เริ่มผันตัวเองมาทำเพื่อสังคมมากขึ้นครับ เขาตั้งมูลนิธิช่วยเหลือหลายเรื่องนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย แต่เรื่องเด่นๆของเขานะหนึ่งในนั้นคือช่วยเหลือคนที่แอฟริกาครับ โรคระบาด เช่นมาลาเรียอย่างเงี้ยนะครับ ภาวะโลกร้อนอีกหนึ่งอันที่เขาทุ่มเทมากเลยคือทำไงก็ตามให้ช่วยให้ภาวะโลกร้อนมันดีขึ้น และ3ก็คือเรื่องส้วมครับ ที่แอฟริกานี่คือส้วมไม่มีในบ้านนะครับ จะปัสสาวะอุจจาระคือเดินไป ไกลมากนะครับแล้วก็ระบบสาธารณสุขคือไม่ดีเลยคือคนเลยเป็นโรคกันเยอะเรื่องโรคเขาก็ไปอ่านเขาก็ไปศึกษาถามผู้เชี่ยวชาญจนทุกวันนี้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งของโลกเลยนะครับเรื่องวัคซีนเขาไปศึกษาเพิ่มหมดนะครับหรือพลังงานทางเลือกก็ตามหนึ่งในพลังงานทางเลือกที่เรียกว่าบริสุทธิ์ที่สุดและให้พลังงานเยอะสุดคือนิวเคลียร์นะครับเขาก็ไปเรียนด้านนี้เนาะถามผู้รู้อ่านหนังสือเป็นตั้งๆเลยครับจะบิลเกตส์เอ่ยจะอีลอนมัสก์เองก็ตามเริ่มต้นจากไม่รู้ทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นคุณเองก็ต้องเหมือนสตีฟจ็อบส์บอกเลย stay hungry stay foolish ครับหิวโหยความสำเร็จและขณะเดียวกันคือคุณก็ต้องทำตัวเป็นฉันไม่รู้ฉันพร้อมเรียนรู้ตลอดเวลาครับก่อนจะไปต่อที่เนื้อหานะครับผมขอพูดเรื่องสำคัญสั้นๆนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับทุกคนเลยนะครับที่ติดตามเรามาตลอดนะครับเราตั้งใจทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนนะครับอยากให้ความรู้เรื่องการเงินกับทุกๆคนนะครับและเราก็เติบโตขึ้นได้เพราะทุกคอมเมนต์ของทุกๆคนทุกๆคำแนะนำนะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมไม่ได้ทำรายการนี้คนเดียวมีทีมงานด้วยมากมายนะครับทำทีมถ่ายทำทีมตัดต่อครีเอทีฟและอื่นๆอีกมากมายถ้าคุณเห็นว่าเราทำได้ดีแล้วนะครับก็สามารถให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเราจะพัฒนาให้มันดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นขอบคุณครับ ข้อ 3 เป็นคนแปลกครับเป็นคนแปลกในที่นี้คือเขาเป็นคนคิดต่างจากคนส่วนมากครับและไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งเขาคิดต่างจากคนส่วนมากเป็นระยะเวลาที่ยาวนานด้วยครับแล้วระหว่างทางนั้นก็มีคนไม่เห็นด้วยมากมายแต่เขาก็ฝ่าฟันมันมาได้เนาะยกตัวอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ได้ครับประโยคทองเขาคือจงกลัวในยามที่คนอื่นนั้นกล้าและจงกล้าในยามที่คนอื่นกลัวประโยคนี้ชัดเจนมากเลยว่าถ้าส่วนมากกลัวฉันต้องกล้าถ้าส่วนมากกล้าฉันต้องกลัวหรืออย่างเรย์ ดาลิโอซึ่งเป็นเจ้าของ hedge fund ใหญ่สุดในโลกนะครับเหมือนกันเขาบอกว่าคนสำเร็จนั้นต้องมีเขาเรียกว่า contrarian mindset contrarian มาจากคำว่า contrast ก็คือความต่างนั่นเองครับผมเคยดูสัมภาษณ์เขาบอกว่าคุณต้องพนันสวนทางของคนส่วนมากที่สำคัญไม่ใช่แค่ต่างต้องถูกด้วย <laughs> ถึงจะรวยแต่ไม่ได้บอกให้พนันนี่คือเปรียบเปรยเฉยๆนะครับไม่ได้ให้พนันจริงๆอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดมันไม่ค่อยดีเลยจริงไหมครับตอนที่เราถ่ายทำอยู่นี่คือโอ้มันมีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะ UST Luna เอยตลาดหุ้นเมืองนอกตกแต่บัฟเฟตต์เนี่ยซื้อเอาซื้อเอาคนอื่นไม่กล้าทำอะไรตอนนี้คือไม่ลงทุนไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเนาะเห็นไหมครับว่าเป็นคนแปลกคิดต่างจากคนส่วนมากเป็นระยะเวลาที่ยาวนานอีกตัวอย่างหนึ่งเช่นแจ็คหม่าครับหนึ่งในชายที่รวยที่สุดในจีนใช่ไหมในวันแรกๆเนี่ยแจ็คหม่าเอาไอเดียตัวเองไป present นะไป pitch กับพวกนักลงทุนนะครับบ่อยครั้งเขาบอกว่าเขาเจอประโยคนี้คืออันเนี้ยเป็นไอเดียที่โง่ที่สุดเลยตั้งแต่ผมเคยได้ยินมาไม่มีทางทำเงินเลยคุณไม่มีทางสำเร็จเลย เขาบอกเขาเจออย่างนี้เป็นร้อยๆครั้งอะแต่คนส่วนมากอาจจะเลิกไปแล้วเนอะไหมครับแล้วทุกคนที่พูดคือคนที่รวยกว่าเขาหมดนะครับแต่เขายังเชื่อต่อว่ามัน work ครับเขาทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้มีอาลีบาบาเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะต้องจำประโยคนี้เลยนะครับว่าถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ของคนส่วนน้อยคุณห้ามคิดห้ามทำเหมือนคนส่วนมากครับข้อ 4 กล้าเดิมพันครับมันคล้ายๆกล้าเสี่ยงแต่ผมว่ามันยิ่งกว่านั้นอีกคือมันเดิมพันเลยนะผมว่าตัวอย่างที่ดีมากผมนึกถึงอีลอน มัสก์อีกแล้วอีลอน มัสก์เนี่ยเคยเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง PayPal นี่ย้อนกลับไปหลายสิบปีแล้วนะครับร่วมกับอีกคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ชื่อว่าปีเตอร์ทีลทั้งสองคนเนี่ยขายบริษัท PayPal ได้ให้กับคนอื่นไปแล้วทั้งคู่ก็ได้เงินมาปีเตอร์ทีลได้เงินมาก็ไปก่อตั้งบริษัทเป็น Venture Capital Firm ก็คือไปลงทุนเพิ่มนะครับซึ่งไปลงทุนหลายบริษัทดังๆเช่นในนั้นคือ Facebook ลงทุนเป็นคนแรกๆเลยนะครับปีเตอร์ทีลก็รวยกว่าเดิมนี่ก็เดิมพันเห็นไหมนะครับมีความเสี่ยงแต่โอ้โหอีลอน มัสก์นี่คือยิ่งกว่านั้นอีกสุดขั้วมากเลยเขาได้เงินมาหลายร้อยล้านเหรียญนะครับเขาสามารถเกษียณได้ตั้งแต่แบบอายุยังน้อยเลยด้วยซ้ำแต่เขาทำไงรู้ไหมเขาเอาเงินทั้งหมดที่มีเนี่ยไปซื้อถ้าจำไม่ผิดนะ2กิจการคือซื้อ Tesla กับ SpaceX ครับหมดตัวเลยหมดถึงขั้นที่ว่าไปนอนเอาตามบ้านเพื่อนอะเริ่มต้นศูนย์ใหม่หมดเลยซึ่งเดิมพันสูงมากใช่ไหมครับมันอาจจะเจ๊งก็ได้แล้วก็เกือบเจ๊งทั้งคู่จริงๆครับอย่าง Tesla นี่จะล้มละลายมาหลายรอบแล้วนะครับ SpaceX นี่คือเป็นบริษัทที่ส่งกระสวยอวกาศขึ้นไปนอกโลกใช่ไหมครับจะไปดวงจันทร์ส่งดาวเทียมขึ้นไปอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมเขาคิดได้ว่าวิธีจะทำให้ save cost เนี่ยประหยัดขึ้นได้คือไอ้ตัวจรวดเนี่ยที่ปกติเนี่ยเวลาส่งขึ้นไปถ้าคุณเคยเห็นสมัยก่อนนะครับขึ้นไปปุ๊บมันจะทิ้งส่วนที่เหลือออกหมดและใช้ไม่ได้แล้วเขาก็เอาตรงนั้นนะกลับมารีไซเคิลได้ซึ่งเป็นไอเดียที่ไม่มีใครเคยกล้าทำมาก่อนแต่อีลอน มัสก์เขาตั้งใจว่าเขาจะทำทีนี้เขามีเงินลองได้แค่3ครั้งคือถ้า3ครั้งนี้ไม่ work คือต้องม้วนเสื่อปิดบริษัทเลยนะครับครั้งแรกขึ้นไปปุ๊บจรวดกำลังจะกลับลงมาเกือบจะจอดได้แล้วนะนิดเดียวเองระเบิดครับครั้งที่2ปุ๊บขึ้นไปย้อนกลับมาระเบิดครับ ครั้งที่3ขึ้นไปลงกลับมาครั้งนี้ไม่ work คือจบไม่มี SpaceX ครั้งที่3สุดท้าย work ครับทุกวันนี้ทุกคนทราบดีว่า SpaceX ทำอะไรบ้างใช่ไหมครับร่วม co กับ NASA ทุกวันนี้ NASA คือ outsource บริษัทหมดแล้วนะครับนั่นคือหนึ่งนั้นคือ SpaceX แล้วก็เนี่ยดาวเทียมข้างนอกเนี่ย SpaceX ส่งเยอะนะครับไปช่วยสงครามใช่ไหมยูเครนรัสเซียให้เห็นว่าเป็นคุณคุณกล้าทำไหมไปย้อนกลับไปถ้าคุณเป็นอีลอน มัสก์ครับคุณขายกิจการได้คุณได้เงินมาหลายร้อยล้านเหรียญนะไม่ใช่บาทนะเป็นเหรียญนะครับสบายทั้งชาติเลยเป็นคุณคุณเลือกอะไรนี่ไงผมไม่เห็นว่านี่คือคนมั่งคั่งร่ำรวยทุกคนมีเหมือนกันคือเป็นคนกล้าเดิมพันครับและยิ่งอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยมากต้องเดิมพันยิ่งต้องสูงครับเดิมพันในที่นี้มันไม่ต้องเป็นเงินเสมอไปนะครับเดิมพันเวลาเดิมพันความตั้งใจเดิมพันการนอนน้อย ข้อ 5 คืออุดมสมบูรณ์ครับ คือฉันไปอยู่ที่ไหนที่นั่นก็อุดมสมบูรณ์ นึกภาพคล้ายๆเหมือนกับนาข้าวแหละแห้งแล้ง แต่ถ้าฉันไปเป็นคนไปทำนะ เดี๋ยวฉันจะทำกลับมาจนมันอุดมสมบูรณ์ ก็คือจากไม่มีฉันสร้างมันมีได้ ฉันไม่มีเงินฉันหาเงินได้ เพื่อเห็นภาพมากขึ้นยกตัวอย่างแล้วกันแซมวอลตันครับแซมวอลตันเนี่ยมาจากคนธรรมดาเลยไม่ได้ร่ำรวยอะไร ตอนอายุ 44 คือจึงถือว่าค่อนข้างจะเริ่มธุรกิจเนี่ยเริ่มถือว่าช้าแล้วนะครับ 44 นี่คือเสี่ยงมาก ถ้าเจ๊งก็คือหมดตัว เวลาในการรื้อฟื้นมันไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมปกติคนทำธุรกิจคือเริ่มอายุน้อยๆ ล้มจะมีโอกาสลุกได้ใช่ไหม44 นี่คือถ้าล้มแล้วลุกยากแล้วนะครับเขาเริ่มทำร้านคล้ายๆเหมือนร้านสะดวกซื้อด้วยเงินประมาณ 500,000 บาทอ๋อแล้วก็ยืมเงินกู้เงินมาด้วยนะครับซึ่งในยุคนั้นมีอยู่ 2 บริษัทยักษ์ใหญ่อยู่แล้วนะครับที่ครองทั้งอเมริกาเลยก็คือบริษัท Sears แล้วก็ JC Penney ครับ Sears นี่คือแบบเป็นพันสาขาทั่วประเทศเนาะ JC Penney นี่คือหลายพันสาขาทั่วประเทศ คือครองตลาด คือใครๆช้อปปิ้งก็เนี่ยไป Sears JC Penney นะครับแซมวอลตันคิดมาทำคือตอนที่แบบเหมือนคล้ายๆเหมือนตลาดมันอิ่มแล้วอารมณ์นั้นนะครับ แต่เขาก็เชื่อว่าเขาทำได้ แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนเรียนสูงอะไรด้วยนะครับ ตอนเขาปิดร้านตอนกลางคืนเนี่ยเขาทำไงรู้ป่ะครับเขาขับรถไปดูร้านอื่นครับ ทุกวันทุกคืนแบบนี้ครับ บางครั้งขับรถข้ามรัฐด้วยซ้ำไป บางครั้งขับรถข้ามประเทศด้วยซ้ำไปยังมีเลยนะครับ เพื่อไปดูว่าคนอื่นเขาทำมันยังไงกัน แล้วเขาก็ไปดูอะไรดีเขาก็จดอะไรเสียเขาก็จดมา เพื่อมาประยุกต์กับร้านของเขาใช่ไหมแล้วเขาก็ทำแบบนี้ครับค่อยๆ ขยายสาขาที่ 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆครับจนมีหลายร้อยสาขา แล้วก็ตอนนั้นเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Walmart แล้วเนาะเข้าตลาดหลักทรัพย์ครับ แล้วทุกคนใน Wall Street ก็บอกเลยว่าขายหุ้นทิ้งได้เลย ถ้าคุณถือหุ้น Walmart อยู่คือขายได้เลย คืออิ่มแล้วไม่มีเติบโตนี้แล้วนะครับ แล้วก็สู้คู่แข่งไม่ได้ด้วย แต่ทุกวันนี้ Walmart คือ Hypermart ถ้าเปรียบเทียบนะ Walmart ก็ Big C Lotus Carrefour ประมาณเนี้ยครับ Walmart เนี่ยคือบริษัท retail ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ รายได้มากสุดในโลก และตระกูลวอลตันก็เป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกด้วยครับและจำ JC Penney กับ Sears ใช่ไหมสองบริษัทนั้น ทุกวันนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ เจ๊งไปแล้วครับ เพราะแซมวอลตันครับ เห็นไหมครับว่าไม่ได้เริ่มต้นจากมีนะ ไม่ได้อุดมสมบูรณ์อะไรเลย แต่ฉันสามารถสร้างความอุดมสมบูรณ์เองได้ครับ อีกข้อหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยร่ำรวยมั่งคั่งได้ คือการกดไลค์ครับ กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งครับ เพราะว่าคุณจะได้เนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ ได้ความรู้เรื่องการเงินทุกสัปดาห์ใช่ไหมขยาย mindset ของคุณ ขยายความรู้ของคุณ และคุณก็จะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นครับ สุดท้ายนี้ผมขอแชร์ประมาณสัก 2-3 เรื่องสั้นๆ แล้วกันนะครับหนึ่งก็คือว่าเราจะมั่งคั่งร่ำรวยจะเท่าไหร่ก็ตาม ระหว่างทางต้องไม่ทำร้ายใครต้องไม่โกงใครจริงไหมนะครับข้อ2ครับก็คือ EP นี้ผมเตรียมมาแค่ 5 ข้อ แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันมีมากกว่านี้อีกเยอะเลยครับเนาะแชร์ได้ว่าคุณคิดว่ามันต้องมีอะไรอีกบ้างนอกจาก 5 ข้อที่ผมพูดมานะครับและข้อ 3 ปิดท้ายด้วยคำคมของวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับเขาบอกไว้ว่าถ้าคุณโชคดี สามารถร่ำรวยมั่งคั่งได้ไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็นคน 1% มันเป็นหน้าที่ของคุณเลยนะที่จะต้องเอาเงินของคุณที่มีส่วนเกินเนี่ยนะครับไปดูแล 99% ที่เหลือที่เขาอาจจะอ่อนแอกว่าคุณหรือมีน้อยกว่าคุณครับและถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราแน่นๆเลยให้ YouTube รับทราบไปเลยครับว่าเฮ้ยคุณเป็นคนชอบเนื้อหาประมาณนี้นะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จากเรา Money Matters ครับเราเจอกันใหม่ EP หน้านะโชคดีครับสวัสดีครับ ที่คนรวยเขาทำกัน <laughs>